เอาละฮะ จะลองพิงเลยนะฮะ ผมถือสัญญาณครับ
เอาแล้วครับ ติดต่อดวงใจให้ดีนะอาจจะเป็นเดอะฮักได้นะถ้าโดน
เจ้าท็อปครับโอ้โห
ทัชบอลนะ ได้ เตะมุมเข้ามาอย่างต่อเนื่องเฮีย
ตัวผู้เล่นก็ยังไม่ขยับครับแต่ทางด้านบีพีเอาพี่นาลงมาใหม่ฮะ
ลงมาแล้วไปชาร์จแบตมาฮะ
ยิง
โอ้โห เรียกว่ายิงได้สะใจกองเชียร์เลยฮะดูนะลูกทุ่งเลยนะ ทำเตะขึ้นมาครับสำหรับบีพีแบ็ค
ยกมาให้อูสวยครับอูให้มานะ ยังได้อยู่ครับนะ พาไปเองโอ้แต่ยังได้อยู่ดาว ดาวให้จักริด จักริดอ้าวพี่ท็อป
ทับบอลอีกแล้วโอ้โห เอ้า แบงค์โดนอะไรครับมองไม่ทันนะ
ผู้สาวประตูเจ็บฮะ
ไปชนกันหรือเปล่ามองไม่ทันครับ เหมือนจะไปชนกับหนุ่ยหรือเปล่านะ โอ้ไปชนนะ ด้วยครับ เอาไม่เป็นไรครับ ต้องเคลียร์นะตรงนี้ ได้ดอกบอลนะ ตัดเกมใหม่เราไปนะ
ตบมือให้ออกเพลงหน่อยฮะ อยู่เกมให้เราครับ
เกมให้นะขอบคุณครับ
เยี่ยมฮะ
ได้เปรียบอยู่นะไม่ได้หยุดให้นะ
เอาแล้วตั้งใหม่ฮะพร้อมฮะ
หลุยฮะ
มาที่พัดครับ พัดครับ ให้มาที่หนุ่ยฮะ ลูกนี้ยังได้อยู่ครับตบ ติดดาวครับดาว ระวังกันนิดนึงครับ ดิบเบิ้ลจะมาทุ่มอีกแล้วครับ นี่ฮะลูกทุ่มพลังม้าครับ
มาครับรอที่ดูแหละ
พลังม้าครับ
โอ้โหพุ่งมาลูกนี้
โอ้โห
แรงเหลือเกินนะพี่ดาวเก็บได้อยู่
ดาว นี่ครับพี่ดาวครับ
เอา
โอ้โหลูกนี้จังหวะสุดท้ายบอลมันติ้งฮะ
ตั้งเกมขึ้นมาใหม่สำหรับออเฟรนะ ณตอนนี้นี่สไตล์การเล่นของบีพีนี่เน้นตั้งรับนะ ดูจาก formation นะ เปลี่ยนฝั่งมาครับ
ให้มา ป๊อป หาเข้ามาให้กลางหลบสวยครับลูกนี้แน่ครับได้ไหมโอ้โหพี่เปิ้ลนะ ตรงนี้จุกเลยนะพี่เปิ้ล
ทัช บอลนะโอ้โดนพี่เปิ้ลนะโอ้
เห็นไหมฮะโด
โดนตรงไหน
นของอ่ะฮะ
โอ้อย่าไปโดนตรงนั้นนะแม่เอาเวนเจอร์ยังจูบนะ
เกือบเกือบ โอ้ลูกนี้ใจจ๋าแล้วนะแต่ยังติดพี่เปิ้ลนะ
โอ้ ยเอาอยู่มาเอาหัวโป่งได้อีกแล้ว
โอ้โห เกมรับหัวใจสำคัญเลยนะพี่เปิ้ลนะ
ใช่ครับ ในทุ่มมาอีกทีก็ออกไปแล้วเริ่มมาแล้ววุ้นหนักนะทั้งมีซ้ายมีขวาครับ
หนุ่ย
โอ้ลูกนี้ยังไม่ได้ไหนออกไปไกลเลยครับตั้งแต่ขึ้นมาใหม่สำหรับ BPP เข้าครึ่งหลังมานี่ออกไปนี่เป็นต่อแล้วนะตอนนี้ ส่งดีกว่าเลยนะ
เปิดเกมมาให้นะถึงด้วยครับ
อ้าวจับบอลไม่ดีนะ ลูกนี้ตะลุยมาคนเดียวเลยนะ อ้าวโอ้โหยังติดที่เปิ้ลสุดท้ายแล้วเข้ามือแฝงเนี่ยสำหรับท็อปที่หลุดขึ้นมาเลยเมื่อกี้แฝงขึ้นมาอ้าว
ลูกนี้
ลูกนี้ติดแฝงนะ
มีมือหลุดนิดนึงครับ
ตัดเกมขึ้นมาสำหรับออฟเฟรนจ่ายมาให้ป๊อป ป๊อปป๊อปสับขาหลอกป๊อปเข้าขวาจ่ายให้ท็อปท็อปยิงลูก โอ้โห มา ชุดเลยครับมา
โหไม่ได้นะ BBP ครับ
พี่แอบท็อปไปเหมือนกันนะวันนี้ ลูกนี้โหลุ้นเกินไปครับ
เปลี่ยนตัวอาจารย์
ไม่ไหวแล้วครับ
วิจักรกิจออกครับ
นี่ฮะ
ส่งพี่ยศลงไปฮะ
นี่ต้องส่งแบ็คธรรมชาติลงไปสำหรับยศนะ สังเกตขึ้นใหม่สำหรับออฟเฟน
ท็อป
นี่ท็อป
หักเข้าในมา
นี่ท็อป ท็อปกับป๊อปฮะ
ท็อปกับท็อป
ป๊อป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 ฮะ
อ้าว
โอ้
โอ้โห
จับบอลไม่ดีนะ
จับห่างไปหน่อยฮะ แม่เข้าเกมมาดีมากครับ
ทีต้องตั้งเกมตัวเองให้ได้ก่อนนะ ลูกนี้จ่ายมาที่ดาว ดาวคืนให้กับพี่ยศที่มันเป็นยกมาเลยนะแต่ว่าป๊อปเก็บไม่ได้
โอ้โห
ป๊อป
ตั้งเกมไม่ได้เลยครับทางด้านบีพีครับครึ่งหลังครับ
ทีหลังนี่
เป็นทางด้านเอาเป็นเนี่ยฮะเอาละโอ้
เอาเฟรนหนักเลยนะ อูจ่ายกับพี่นะดีเรียกโอ้โหทำความเร็วลูกนี้
โหยังทันช่วยไม่ได้ครับ
พัดเนี่ยเกมไม่ดีเลยโอ้โห ถูกทุ่มมาแล้วครับต้องให้แล้วครับนี่ฮะโอ้โหทุ่มมาลูกนี้แม่ยังติดเจ้า
เอาอีกแล้วเข้มฮะ แด้ครับ
นิวฮะนิวแน่ฮะ แน่แล้ว ขอบคุณทั้งสองชื่อเลยนะแม่ผมเขาเป็นหนุ่มน้อยนะ
แดเนียล ถ้าเรียกสั้นๆแดเนียล
แดเนียลนะโอ้โหเอางั้นเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหมาแล้วต้องกบครับ
เอาละ
กบยิงขวาติดแล้ว สามไม่ได้นะแม่บอลชนะมาแล้วเจ็บใจ
แม่กองเชียร์กรี๊ดกราดเลยฮะแม่ลูกนี้ฮะ
โอ้ โหกองเชียร์ที่เชียร์มาเลยนะโอเคนะ
เอาละ
เอาละครับ
บอลอยู่ไหนฮะ
เกมมาได้เปรียบแล้วบอลมันหายไปไหนนะ มาแล้วเปลี่ยนบอลครับ
แต่ว่าบอลนี้มันแข็ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้อาจารย์ นี่ฮะ โอ้โห ลูกอยู่นู่นถูกมาลูกนี้ป๊อป
ออกให้โค้ช
โก
เปลี่ยนมานี่ แดเนียล
โยกมา ป๊อปอีกทีนึง
มาแล้ว หนุ่ยโหต่อบอลกันดีจริงครับน้องเฟนะ
โอ้โห มาเป็นชุดๆนะ
อ้าวถึงด้วยครับ
อะไรจะสองคน
โอ้โห บอลมันปิ้งแล้ว
เหมือนไม่เล่นนะ
แม่มันเที่ยวจริงนะ
พา คุณแพ้ไม่อยากจะลงไปแต่ช่วยด้วยนะอย่างนี้
ดูทีนี้เป่าปากเลยนะ
โอ้โห เวลายังอยู่12 นาทีแล้วแหละนานพอสมควรเลยนะยกมา
เป้าหมายอยู่ที่น้าครับ
อ้าวไม่ได้ ตอนนี้ข้างหน้านี่เก็บบอลไม่ได้เลยนะ อ่านเกมเพื่อใหม่ ป๊อป จ่ายไม่ได้นะจ่ายมาทางซ้ายเลยป๊อป มือ
ดาวหนุ่ย
ดียกเอาลูกนี้
เอาครั้งนี้ยังไม่ออกครับไปแล้วครับ
ตีครับมาแล้ว 2-4
ความเร็วมีนะ
จ่ายเลยนะ
ตรงนี้นะโอ้ยสวนแล้วฮะโอ้ย
โอ้โห เอา อ้าว โอ้โห พีพีนี่ก็มีหมัดแรกเลยนะฮะ
พี่อู๋มีความเร็วฮะดาว
ใช่ครับ
พี่ดาวให้รถทันนะฮะทันครับ
มา นี่ฮะ นี่ยกมาติด
แต่ก็ไปติดนะ
PVP นี่มีทุ่มไกลครับแล้วก็มีวิ่งเร็วนะโอ้โห เรียกว่าครบเครื่องเรื่องสวนกลับเลยนะที่ออกเกมกับบุตรเพลินนะครับ
เอาละครับพี่ป้อง
มาแล้ว
ดูลูกทุ่มมหัศจรรย์นะ
โอ้ดูมัน
โอ้โห
ออกไปเลยครับ
จะยิงเลยฮะลูกนี้ฮะลูกทุ่มฮะแต่เรา
ลูกนี้ออกไปเลยฮะ เอาละครับมาแล้ว
ป๊อก
ป๊อป ครึ่งหลังนี่เราตั้งใจกับป๊อปเยอะเลยฮะ แทงมาลูกนี้ถึงแบงค์เลยฮะ มันเหลือแค่จังหวะสุดท้ายเท่านั้นนะสำหรับโอเคนะ
ยังได้อยู่ครับนะ
นะ
ให้ดาว
ยิงลูกนี้ติดเอ้านะยิง
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ใครจะไปเชื่อ หลังที่ขวาไปแล้วแต่ว่ามีเอ็ดนะโอ้ เปลี่ยนตัวเลยฮะ เปลี่ยนตัวเลยฮะโอ้โห
พี่อู๋ บางนะฮะ
นี่ฮะ พีพีครับ
เปลี่ยนโอตาเมนดี้ลงไปครับมา
เอาเลยครับเอาไปเลยมายิงลูกนี้โอ้โห
โอตาเมนดี้ครับ
เนี่ย พีพีฮะ
แม่
โอ้โห กองเชียร์ต้องให้กำลังใจครับทำมาเป็นครับอย่ายอมแพ้เวลาเหลือเยอะครับ นี่เราให้กำลังใจเยอะเลยครับตอนนี้ตามนะครับ 1-0
เอาละฮะ
เอาครับจ่ายมาลูกนี้
ลุย แม่ทางด้านออฟเป็นโอกาสเยอะกว่านะ
ครับแม่มาเจอหมัดน็อกก็จะแข็งไม่จบเลย
เจอสวนกลับมือเดียวหายเลยฮะ
นี่ฮะ
เอาละโต๊
ล็อกไปจบไปคนเดียว
ตบเลยครับ
แกโอ้โห
ผมนั่งไม่ติดนะฮะแม่
เสียแผนแล้วครับเสียแผน
ใช่ฮะ
ตามแต่เตะมุมแล้วครับ ถึงไปที่ขวา
เอาละ
เลยถึงไปทางขวา ตามไปมา
เอาละโอตาเมนดี้ฮะ
เอา
ไอ้ผมไปเล่นฮะแม่
โยนเข้าทีมงานเลยครับแม่
โอ้โหหลบแทบไม่ทัน
ได้อยู่ออฟเฟสเลย ลูกนี้ป้ายมาปั๊บอัดเข้า ติดปั้นอีกแล้วครับโอ้โห
โอ้เกมรับเหนียวแน่นจริงๆฮะ
ทางได้กดดันอยู่ที่แชมป์มาอีกแล้ว คืนมา
มาแล้ว
ลูกนี้ล็อกไม่ผ่าน
ไปฮะ
พี่ดาว
ไปฮะ
เอาลูกนี้ใช้แล้วใช้แล้ว
เอาละ
ไหลไปดักยิง
เรียบร้อย
โอ้ ย
สวนกลับ
เกมสวนกลับของ BPP ครับ เกมสวนกลับของ BPP ฮะเป็นเจ้านักรับจบฮะ โอ้โหมาอีกแล้วเอาละครับเกมไม่จบฮะเหลือ9 นาที
โอ้โหเหลือ9 นาทีครับ
ตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับแหมป๊อป
แม่เจ้าโป๊ะครับไปเก็บฮะ
เลี้ยงมา
ผ่านตัวยิงไปเลยฮะ
ป้ายไปทางขวาครับแดเนียลเข้าทีหลังครับ แม่หลุด เลย ล็อกโอ้โหลูกนี้ฟาวครับห้ามสไลด์นะ
ห้ามสไลด์ครับแม่
ห้ามสไลด์ครับบางที
เล่นเร็วไม่ได้นะฮะต้องฟังเสียงนกหวีดครับ
ใช่ครับ
ในเขตคู่ต่อสู้ฮะ โอ้โหความจริงนะคู่นี้ครับ เอาครับ กำแพงสามฮะ
เจ้าลุยครับ จะได้ปั่นลูกนี้ ลูกนี้ดี แม่ โอ้โหลูกนี้สะใจจริงๆครับ
มาแล้วฮะมาแล้ว
มาแล้วต้นคอมาแล้วครับ1-2ครับลูกนี้ตั้งพยายามส่งแล้วแต่ลูกมันวิถีแรงเกินนะ
เอาละฮะ
ไม่ไหวเลย กำแพงสองชั้นหลักแชมป์เอาไม่อยู่นะทีมาโอตามิดี้ จ่ายมาให้กับนัทเอา
เอาละ
แล้วป๊อปโอ้โห
มาแก้ไว้ได้ครับ
มันกลับมาทันครับ
โอ้โหกดดันหนักเลยฮะตอนนี้
ทัน เอาแล้วได้อยู่
เวท
ขอเพลงเล่นสั้นเลยจ่ายมาอีกทีนึง ลูกนี้ยังไง ป๊อป
มาแล้วพัด
พักไปไม่ได้ โอ้โหเกมเริ่มมันนะพอเกิดประตูแรกขึ้นมานี่2-3มารวดเร็วเลยฮะเหลือเวลากันถึง7 นาทีเองนะ ป๊อป
ให้กับ พี่ดาว
อ้าว ป๊อป ลูกนี้แทงทะลุมาครับแต่
ลูกนี้เป็นตั้งเตะครับ
ตั้งเตะนะแม่โดนต้นป๊อปก่อนนะ
ดีครับแม่ขอโทษกันครับดีครับ
น่ารักนะสองทีมนี้
ใช่ครับ
น่ารักมากครับบอกเลยครับ
อย่าลืมนะคู่ต่อไปนะแม่บิ๊กแมตช์เลยฮะ
ใช่ครับเพื่อนบอยครับจากสีทองใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
หรือพีรพัฒน์นั่นเองครับ
พีรพัฒน์ครับ
พีรพัฒน์ครับมีเจ้าเพชรนะ จากน้ำระดมพล
นี่เข้าไปเรียบร้อยแล้วครับเข้า8
ใช่ครับ
ทีมฮะ
ไปนอนรออยู่แล้วนะ มาแล้วครับนัด
ลูกนี้
ลูกนี้
ไป
เข้า
เรียบร้อย โอ้ย
พี่ดาวรับจบฮะลูก
เหมือนบอลมันเป็นใจแล้วแม่
โอ้ มีดวงมาด้วยนะยังไม่หมดเวลาครับโอ้โห จังหวะมันนิดเดียว
โอ้สู้กันมันทีเดียวแล้วแม่
โอ้
เกมเปิดแรกครับ
หนีไปอีกแล้วครับ กดครับ เล่นเลยฮะ มี ถึงช้าลงนิดนึงฮะ
โอ้เหนื่อยแล้วนะแม่ จริงนะลูกนี้โอ้โหลูกนี้อ่อยครับ
ได้ตัดเตะขึ้นมาใหม่ ที
แบงค์อยู่ที่ยศ ให้มานะ
จุดสีดาว
ทีดาวยกเลยฮะลูกนี้ฮะ
เจ้าเข้าแน่ ตั้งขึ้นมาใหม่ครับท็อปจ่ายไปให้แดเนียลต้องคืนนะ
ครับ เปลี่ยนตัวด้วยอาจารย์
มาครับป๊อปล็อกจ่ายมาอีกทีนึง
ผม
กดแทงมา
ให้มา
ท็อป
พร้อมยิง
ยิงได้โอ้ย
เปลี่ยนเจ้าท็อปออกครับหมายเลข14พี่น้าก็ออกครับเจ้าอู๋
แต่ ติดมือแบงค์เนี่ยเอาครับคุณการต่อเนื่องนะ
โอ้โหมันเลยฮะครับมาแล้วส่งไว้ลงมาฮะ
อ้าวเรียบร้อยแม่เป็นตู้ดีของเจ้าแดเนียลเนี่ยนะแม่ ยิงเข้าไปเอาละครับตามมาอีกแล้วครับบีวีหัวแป๊บเดียวครับ5 นาทีสุดท้ายครับ2-3ครับตอนนี้
5 นาทีฮะ5 นาทีทองฮะ
เดียวแล้วลูกนี้โอ้โห
ใกล้เคียง
ครับ
กว่าลูกแรกฮะ
ใช่ครับ
เอาละบุกกันต่อฮะ
ลูกนี้ติดนัดได้ทุ่มอยู่ เกมแบบช้าลงไปตามจังหวะเพลงเลยนะคุณแชมป์
ได้ฮะ ยกมาลูกนี้
เอาครับ
ป๊อป
ป๊อปกดอีกแล้วโอ้โห
พี่เปิ้ล
ลูกนี้ครับ
ผม พี่เปิ้ลนี่ มึนไหมฮะ
โอ้โหยังกับโดนหมัดเลยฮะลูกนี้ ไม่เป็นไรฮะนี่โอ้โหคอนเทคฮะโอ้โห โดนครับ
ดูเบี้ยอากัมมี่นะพี่เปิ้ลนะ
ไป จ่ายมาลูกนี้
กบกับลุยเล่นกันเอาละฮะสวนอีกแล้วฮะ
โอ้โหลูกนี้
เข้าด้านหลังพี่ดาวฮะ
โอ้ย ทางเกมขึ้นมาใหม่ BPP ครับคู่ต่อไปนี่ดูเทิร์นนะ วอลไว้เลยนะลงมาจะได้ใส่ให้เต็ม
จานต้นนะ
ทีมนะ มา
ไม่ตายหรอกเอาละฮะมาใหม่ครับถึงเว้นนะฮะ จานเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว ใครครับ เบอร์8นะ
แปดครับมาเลยครับแดเนียลแล้วครับ
ครับ แดดู
เอาสองตัวเลยฮะ
เบอร์ 7ออกเลยฮะเบอร์ 7กบครับ
เบอร์7 ครับ ตกครับตก
เชิญครับ
โหเจ้าตัวเมื่อกี้เตรียมลงเล่นแล้วนะ เป็นทางด้านทอมลงไปกับปุ้มนะปุ้มเบอร์5ครับทอมเบอร์6ครับ แทงทะลุมาลูกนี้ฮะ เอาแล้วครับ มาแล้วครับ13นี่เป็น1นะโอ้โหนี่เปลี่ยนยกทีมเหมือนกันนะ ทีมมาลูกนี้ แต่ก็ป๊อปนี่ยังอยู่แล้วทีเด็ด
อ่า
โอ้โห เอาละครับผมตั้งมาลูกนี้
ดาว
ยกมาลูกนี้นะโอ้ยติดทางด้านออฟเลยจังหวะสุดท้าย
อ่ะ นะ ฟาวครับเปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนผู้รักษาประตูฮะ
เปลี่ยนตัวนะ
จานตอนครบยังฮะ ยังครับเหลืออีกหนึ่งฮะยังได้อีกหนึ่งนะฮะ
เหลือหนึ่งนะโควต้าอยู่นะ
เปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนเลยครับ
โอ้ยออกเฟนี่
เปลี่ยนครบแล้วครับเปลี่ยนนะ
เสียหัวจิตหัวใจเลยนะตอนนี้
ขอออกด้วยครับ ผมหมายเลข4ลงไปฮะ
ป๊อป สี่นี่เป็นวัดนะ
ที่วัดฮะ
ที่วัดครับ
ประตูก็เปลี่ยนนะลงได้เลยครับลงได้เลยฮะ
ประตูเจ้าเอครับ
เปลี่ยนครบแล้วนะฮะออฟเฟนะ โอ้โหพี่ชวินนะเสียงดังเลยฮะ
ตรงนี้นะเปลี่ยนยกชุดเลยนะเราเพลงนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวต้องโหลดข้อมูลนิดนึงนะสำหรับคอมพิวเตอร์ของตัวตอนนี้นะ โหลดตรงนี้นะ เตะที่มา
พี่เปิ้ลจะมาเตะเองนะฮะ
นี่ฮะ
นาทีเศษๆครับก่อนทดเจ็บฮะ
โยนมายาวๆลูกนี้โอ้โห ยังติดอยู่นะทางด้านหนึ่งฮะเกี่ยวได้ เป็นพักนะขอโทษครับ
เอาอีกฮะลูกทุ่ม พลังมาฮะ
วันนี้รับกินหมดเลยนะ
นี่ฮะพี่เปิ้ลฮะ
ทุ่มมาเสาสองยก
นี่ทุ่มนะฮะอย่าลืมว่านี่ทุ่มนะ
โอ้โห
แรงจริงๆฮะ โอ้โหฟิตจริงๆนะพี่เปิ้ลนะ
คุณกวงทำได้ไหมครับได้ข่าวว่ามือหนักนะคุณกวงทำได้ไหม ทุ่มแบบเมื่อกี้ฮะ
บุย
มา
ตั้งกันใหม่ฮะ
ไหลคืนมา ตุ้มฮะ จ่ายรู้นะ
ยกมาถูกด้วยนะพี่วัด
ได้มาลูกนี้อ้าวยังได้จบโอ้โห แม่เป็นก็ดูไม่จบ นี่ฮะตีเสมอได้นี่สนุกเลยนะ แม้ว่าเวลาจะเหลือน้อยเต็มทีนะ
นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้าย
เอาละครับเปิ้ลนะ
ยกแล้ว
แรงพอดูลูกนี้เอ้า
อ้าว
โอ้โห
โอ้โหบอลมันลื่นๆนะ
เจ้าเอไปรับหลุดนะแม่มันเปียกน้ำนะนี่สายประตูไม่ค่อยชอบนะ ถ้าถุงมือไม่ดีหรือเป็นถุงมือหนังนี่โอ้โหเกลียดเลยนะ
เอาละพี่อู๋จะมายิงครับแต่มุมยิงได้เลยครับพี่อู๋ ยกมาโอ้ย
โอ้ย ไม่จบเลย
แม่ มียศทำได้จบด้วยนะ
คือต่อไปครับ เตรียมเสียงไว้เลยนะคุณแพม
เอาละเอาละ มาแล้วมาแล้วพี่วัดมาติดเวทครับ
ตาดูดิครับ
ทดเวลา72 นาทีครับ
มีเวลาแก้ตัวต้องโยนมาลูกนี้เป้าหมายที่หนึ่งหนึ่งจะบอลได้
ตีครับพี่อู๋
อ้าว แหม
เว้นคืนหลังมาเลยครับพี่ยศ ให้มาพี่ดาว
ดาว
สวยมากครับลูกนี้เว้น
เปลี่ยน
มาเข้าในมา
เวทถูมาลูกนี้โอ้โหติดอยู่ฮะ โอ้โหหนึ่งนะ ไม่ถึงบอลนะ เวลาใกล้หมดนะฮะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บฮะเอาละ
Addition time นะ
ลูกทุ่มฮะ ฝา
สองครั้งแล้ว
เอาละ
โอ้โห
ท้ายไว้พี่ต้นนะ
อยู่ฮะ หนึ่งฮะขึ้นมา ลูกนี้นะ มือล็อกไปขวาเข้ามาล็อกลงไปอีกทีด้วยเอา ยิงออกไปไกลเลยนะ แล้วไปขึ้นมาดี
เอาละฮะ โอ้โห
โอ้โหโอ้โหลูกนี้นะครับ แม่ไปโดน
ขอโทษครับเยี่ยมครับแม่เนี่ยฮะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่นี่นะสปิริตน้ำใจนักกีฬา
มาแล้ว yellow card ครับ
ที่วัดโดนไปเหลือง
แม่ yellow ครับมาแล้วฮะ
ที่วัดครับเบอร์ 4ครับ
แม็กธีรพัฒน์ครับแม็ก ดำเนียมเลยฮะสวัสดีครับ โอ้ยทุ่มเบามากเลยครับบอกพี่ปั้นบอกขอทุ่มเองนี่นะแม่
นี่นะ นี่นะสาย speed นะ ตัดเกมขึ้นมาใหม่เวลาไม่หมดนะ ลูกนี้ พุ่งมาพุ่งไปช้าโดนขโมยไม่ได้นะโอ้โหพาไปบี้ล้มไปแล้ว
เพื่อนเจ็บฮะเพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บเพื่อนเจ็บฮะเพื่อนเจ็บฮะ เยี่ยมครับ
ต้องเตะออกเลยครับหมด
ยังไม่ออกครับผมไม่ให้ออกครับ ได้ไหมครับพอมา โอ้โห BBP ฮะ ในลีกและบอลถ้วยที่ทำผลงานได้ดีนะฮะ
ช่วงนี้ต้องเป็นเวลาของเขาเลยฮะ BBP ขอบคุณมากครับแม่สำหรับน้ำใจ ที่หลุดนะเลยได้เลยนะ
เอาละฮะนัดครับนัด
นัดครับนัดยิงโอ้โห ผ่านปากประตูไปฮะ โดตันนี่กระจายเลยครับตรงนั้น ลูกนี้หลุดมาขวาแล้วไม่มียิงยัดขึ้นมาแหมไม่ผ่านแล้วแต่ยังได้ แต่ใกล้จะเป็นแค่สุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โห ได้ทุ่มมาอีกทีหนึ่ง คืนมาเอ้าลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่นะ พี่ดาวบีบมา อย่างตั้งไม่อยู่ปุ้ม จ่ายเข้าไปให้กับ ไม่ผ่านพี่ดาวลงสองแล้วโอ้โห แต่ถ้าเข้ากรอบนี่น่าลุ้นเลยอะ ให้ถึงเราหน่อยเวลาไม่หมดนะ เวลาไม่หมดนะ
โอ้โหลูกนี้มันแรงไปหน่อย Action สุดท้ายครับ จับมือกันหน่อยฮะทั้งสองทีมฮะเชิญแล้วกลางสนามฮะ
BPP ครับเฉือนชนะไป 3-2
โอ้โหเยี่ยมเลยฮะคู่นี้ฮะ
ขอขอบคุณครับทั้งสองทีมนะแต่มีน้ำใจนักกีฬาทั้งคู่
มันจริงฮะ